ห่างกัน5 ปีนะครับ
เข้าไป โอ้ยหมัดขวาดาเนลมาแล้วครับ1 2 3โอ้โห ดูครับมาเป็นน้ำไหล
แม่เสียงลูกเด็กเล็กแดงนี่สอด
มาแล้วครับหมัดขวาโอ้โหดาเนล อันตรายทั้งซ้ายทั้ง
อย่างนี้อันตรายครับ อยู่ทรงนี้อันตรายครับแม่ ตีนเลยพี่ตีนเลย แม่ภาษามวยนะครับไม่ใช่กวนอะไรแล้วครับนี่คือเด็ดมวยเดือดครับช่อง8กดหมายเลข27ลุยแล้วครับยกนี้เอาครับ กดกระโดงคางไว้ดีๆครับ หน้าเชิดหน้าลอยนี่มีโอกาสตีลังกาได้
เข้าไปโอ้โหเสียบเข่าซ้าย ดาเนลก็ไม่ยอมครับพยายามเอาคืน ค่ายลูกสวนของดาเนลก็พยายามตะโกนแล้วครับให้ตีครับ
เอาครับ
ก้าวแล้วเสียบนี่ถือว่าเป็นลูกทีเด็ดเลยครับ ไม่ต้อง โอ้โห
โอ้ยเอาครับเอาแล้วครับนี่ครับ แม่ทำท่าจะของกล้ารบเอาครับต้องระวังนะครับหมัดยังมีพิษสงน่ากลัวอยู่ครับ นี่นะครับมาแล้ว
ต้องเดินเลยครับแม่วินาทีนี้ รับอย่างเดียวไม่ได้ครับ แม่กล้ารบตอนนี้เครื่องติดแล้วครับ ดันยูเซฟลงไปดาเนลครับ
โอ้ยก้นหนักเลยครับก้นหนักเลยครับ
ยวบยากไปเลยครับ ยังมีสู้ครับโอ้โห แม่หมัดกับเข่าครับหรือจะสู้กันดันไปโอ้โหครึ่งแข้งครึ่งเข่า
อย่าไปถอยครับถอยแล้วต่อยไม่ดีครับทางด้านของกล้ารบ เสียวไส้ครับฮุกซ้ายไม่ถึง
เข้ามาเจอ
ไม่ประมาทเหมือนกันครับทางด้านของกล้ารบนะครับ
อุ้ย
นี่ครับยังน่ากลัวอยู่ครับกล้ารบ17เท่านั้นเองครับโอ้ยสวยครับลูกนี้
โอ้โห หมัดขวาแม่ยังหวังผลครับเอาแม่โดนมีกระเด็นเหมือนกันครับ
โอ้โห
มั่นใจเลยครับว่าดีกว่า โอ้โห แม่มีดิ้นเฮือกสุดท้ายครับ
แต่ว่าสุดท้ายดูครับก้มลงกราบให้อภัยกันครับ นี่ครับโอ้โหสายหน้าลูกนี้เต็มชายโครงครับ แล้วแทงด้วยขวา ดูครับ เวียงไปเวียงมาก็มีเสียวๆเหมือนกันแหละครับนี่ครับ ดีว่าเช็คระยะไม่แม่นครับนี่ครับโยนสวนเลยครับ
And goes to the red corner.
ไอ้หนูจากบุรีรัมย์ครับกล้ารบชอเกตวีนาเอาชนะคะแนน นักมวยจากอิหร่านดาเนลยูเซฟเนซาร์ไปได้ครับ